โรงเรียนบ้านโพนไฮ ตั้งอยู่ที่เลขที่ หกสิบหก หมู่ที่ สาม ตำบลหนองแคน อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่เป็นโรงเรียนหลัก มีโรงเรียนที่มาเรียนรวมด้วยคือ โรงเรียนบ้านโพนไฮ สาขาบ้านโคกยาว จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนโรงเรียนบ้านโพนไฮ ห้าสิบสี่ คน นักเรียนโรงเรียนบ้านโพนไฮ สาขาบ้านโคกยาว ห้าสิบ คน รวมมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ คน มีผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน มีข้าราชการครู เจ็ด คน ครูขาดแคลนขั้นวิกฤต สอง คน ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน ในปีการศึกษาที่ผ่านมา ผลการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีนักเรียนได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม และมีผลคะแนนค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ในปีการศึกษาล่าสุด ผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านโพนไฮ สาขาบ้านโคกยาว มีผลคะแนนค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ อยู่ในระดับดีเลิศ และโรงเรียนบ้านโพนไฮ มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีที่ผ่านมา อยู่ในระดับก้าวหน้า ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาปีล่าสุด โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ สอง รายการ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หนึ่ง รายการ เหรียญทอง หก รายการ เหรียญเงิน หนึ่ง รายการ อยู่ในลำดับที่ สี่สิบสี่ ในการเรียงลำดับชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับสอง และอยู่ในลำดับที่ ห้าสิบหก ในการรวมอันดับเหรียญของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามุกดาหาร จากจำนวนโรงเรียนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเจ็ด โรงเรียน โรงเรียนบ้านโพนไฮ เป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน แห่งเดียวของสถานศึกษาในอำเภอดงหลวง และเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านโพนไฮ ยังเป็นโรงเรียนต้นแบบความเป็นผู้นำเชิงนวัตกรรม ของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามุกดาหาร โดยนำเสนอนวัตกรรม การบริหารสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหาร โพนไฮโมเดล ในการบริหารงานทั้ง สี่ ฝ่าย สามารถพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นไปตามวัตถุประสงค์คือ นักเรียนเป็นคนดี มีวินัย มีความรู้ มีความปลอดภัย ส่งผลให้นักเรียน โรงเรียน ครู ได้รับรางวัลต่างๆ ทั้งระดับประเทศ ระดับภาค ระดับจังหวัด และระดับเขตพื้นที่การศึกษา